Cyberbullying คือการกลั่นแกล้งผ่านทางโซเชียลออนไลน์ แบ่งออกเป็น 6 รูปแบบดังนี้ รูปแบบที่ 1 การโจมตี การขู่ทำร้าย หรือการต่อว่าด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย ด้วยการโพสต์ ด่าทอ พูดจาส่อเสียด ให้ร้าย หรือขู่ทำร้าย ผ่านช่องทางต่างๆ โดยในการโพสต์นั้นเป็นสาธารณะ ทำให้ผู้ที่ถูกกระทำนั้นได้รับความเสียหาย รูปแบบที่ 2 การคุกคามทางเพศ การคุกคามทางเพศนั้นอาจทำได้หลากหลายช่องทาง ทั้งการพูดจา หรือการบังคับให้แสดงกิจกรรมทางเพศ ผ่านกล้องวิดีโอ หรือรวมไปถึงการตัดต่อภาพโป๊เปลือยมาเผยแพร่ในโซเชียลมีเดีย รูปแบบที่ 3 การแอบอ้างตัวตน ในการแอบอ้างตัวตนเป็นบุคคลอื่นนั้น การกระทำนี้อาจนำไปสู่การหลอกลวง รูปแบบที่ 4 การแบล็กเมล์ คือการนำเอาความลับหรือภาพลับของเพื่อนมาเปิดเผยออกสู่สาธารณชน และมีการแชร์ต่อไปอย่างกว้างขวาง ทำให้บุคคลนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียง รูปแบบที่ 5 การหลอกลวง การหลอกลวงโดยการพูดจาให้บุคคลอื่นหลงเชื่อผ่านทางช่องทางต่างๆ หรือการหลอกลวงให้ผู้อื่นนั้นโอนเงิน หรือเสียทรัพย์ด้วยวิธีต่างๆ เช่นกัน รูปแบบสุดท้าย รูปแบบที่ 6 คือการสร้างกลุ่มในโซเชียลเพื่อโจมตีโดยเฉพาะ การสร้างกลุ่มเพื่อโจมตีบุคคลหนึ่งขึ้นมาที่ตนเองนั้นมีอคติหรือไม่ชอบเป็นการส่วนตัว มีการจับผิดทุกอิริยาบถแล้วนำประเด็นเหล่านั้นมาพูดผ่านโซเชียล และในบางครั้งอาจมีการโน้มน้าวให้ผู้อื่นไม่ชอบตามด้วย